สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2566 นะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับ มาครับ วัดป่านะครับ ครูบาวัดป่านะครับผม มื้อนี้เพิ่นจะทำพิธีถวายห้องน้ำนะครับ และครูบาเพิ่นว่าก็จะถวายซุ้มประตูหน้าวัดนะครับ อยู่ด้านพุ้นเด้อครับ ยังทันได้ถวาย ครูบาเพิ่นว่าจะถวายพร้อมกันวันนี้เนาะครับ แล้วก็ถวายห้องน้ำเนาะครับ สาธุบุญกับเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเด้อครับ ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกับบ่าวเฒ่าในครั้งนี้เนาะครับ ถ้าบ่มีเอฟซี ถ้าบ่มีท่านผู้ชมก็จะบ่สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับ พิธีเพิ่นจะเริ่มประมาณบ่ายโมงครับ ครูบาว่าเนาะครับผม แต่ละที่แต่ละท้องถิ่นอาจจะไม่เหมือนกันเวลาเนาะครับ นี่ครับห้องน้ำนะครับผม สาธุบุญเด้อนะครับผม บ่าวเฒ่าก็ได้ มื้อนี้ได้นำน้ำนะครับ แล้วก็พวกของใช้นะครับ ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับผม มาถวายให้ครูบานำนะครับ ปัจจัยเหลือก็จะนำ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะนำปัจจัยไปถวายครูบานะครับ หาเพิ่นได้ใส่ซองให้ เพิ่นนิมนต์พระมาสี่รูปนะครับ ครูบาว่านิมนต์พระมาทำพิธีสี่รูป นี่ครับห้องน้ำนะครับผม หาเพิ่นได้ใส่ซองให้พระอาจารย์นะครับ ที่มาทำพิธีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะนำปัจจัยที่เหลือนะครับเนาะ ที่เหลือไปถวายครูบานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นป่าช้าเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับ ด้านนี้นะครับเป็นป่าช้าเก่านะครับ ก็ยังมีพิธีเผาแบบโบราณอยู่พี่น้องนะครับ เผาแบบเชิงตะกอนนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลาที่ช่างนะครับ ที่ช่างเพิ่นมานอนแล้วเพิ่นฝันอยู่นี่แหละนะครับ เพิ่นฝันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ช่างนะครับผม นี่เอา เนี่ยครับ ถ่ายอันนี้ให้เบิ่งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ห้องน้ำสวยงามนะครับ มีหลอดไฟนะครับ เพิ่นกะเดินสายสิญจน์ต่อมาแล้วครับผม สายที่จะทำพิธีเห็นไหมครับ สายสีขาวสายสิญจน์ที่จะทำพิธีนะครับ นี่ครับผม ด้านหน้าก็จะมีโซลาร์เซลล์ที่ได้นำมาถวายนะครับ เพิ่นก็ใส่สวยงาม <laughs> ไปฮับคุณแม่มาบ่พ่อ
ไปฮับบัดนี้หลานไปเอารถ
นะครับ
พาหมู่ไปโรงเรียนขั้นบิด
ครับ
แล้วว่าจะไปให้มาส่งพ่อใหญ่
ครับ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะนำปัจจัยไปถวายครูบาก่อนพี่น้อง จังจะถ่ายนะครับ ในศาลาพิธีเพิ่นจะทำในศาลา จะถ่ายพิธีให้เอฟซีได้ชมกันครับ กราบนมัสการครับครูบา ยังทันได้ถึงฤกษ์เนาะครับเนาะ
แม่นๆ
ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมง
เอาท่านผู้ชม ปัจจัยเหลือจากซื้อน้ำเนาะครับเนาะ ครับ เอฟซีเพิ่นก็ฝากร่วมทำบุญนำครูบา บ่าวเฒ่าได้นำมาถวายเลยเด้อครับท่านผู้ชม นะครับ สาธุนะครับผม
เพราะว่าอันพรหยังจังไปเอานำครูบาอาจารย์ ครับ ข้างในพุ้นล่ะ เนาะ
ครับ ครูบาเพิ่นก็จะได้ใส่ซองให้พระที่นิมนต์มา
แม่นๆ
จักรูปกว่าครับครูบา
สี่ สามรูป
สามรูป
ใส่ ยังเหลืออันใส่ให้หลายๆ ให้ใส่อีก บ่ ใส่ให้เบิด บ่เก็บ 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 บ่เก็บ
ท่านผู้ชมจังไปเบิ่งพิธีนำกันนะครับ บ่าวเฒ่าน้ำก็ยกไปไว้แล้วในศาลาแล้วท่านผู้ชมครับ อุปกรณ์ต่างๆ นะครับ จังไปเบิ่งพิธีนำกัน ได้นำปัจจัยมาถวายครูบาก่อนครับผม
สาธุนะคะ ให้ได้บุญนำกันนะคะท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากำลังจุดธูปจุดเทียนนะคะ ถวายเทียนนะคะ
ครับ ญาติโยมชาวบ้านนะครับผม ก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีนะครับผม ถวายซุ้มประตูวัดนะครับ ถวายห้องน้ำนะครับผม พิธีกำลังจะเริ่มเด้อท่านผู้ชมนะครับ พิธีกำลังจะเริ่มนะครับผม
ผู้ใดย่ามเท่านั้นก็เจ้าจะยกก็ได้ ใช้ยกก็ได้
บ่ ฟัง
ไหว้พระพร้อมกันเด้อ
อิมินา
สัก
กาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจ
ตั้งนะโม ถวายทานนั่นแหละ
เอาตั้งอกตั้งใจเด้อ เอาถวายซุ้มประตูกับห้องน้ำ สำหรับซุ้มประตูกับญาติพี่น้องบ้านเฮา แล้วก็บ้านโพนร่วม ส่วนห้องน้ำทาง
บ่าวเฒ่าครับผม กับเอฟซีครับผม
กับเอฟซี
ครับ
นี่เด้อบ่าวเฒ่ากับเอฟซี
แอดมิน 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 แต่เฮานี่เอฟซี
นั่นแหละ คุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นละเนาะ
ครับ
จับกันไว้เด้อ
ครับ
อยากรู้จักเลย
เอาตั้งใจเด้อบัดนี้
ครับ
ถวายห้องน้ำกับซุ้มประตู เฮาสิตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน หลังจากนั้นเจ้าว่าตามหลังผม เข้าใจเนาะ ตามนี้เนาะ เอาพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
อิมัง
อิมัง
วัจจะกุฏิง
วัจ จะกุฏิง
อาคะตา
อาคะตา
นาคะตัสสะ
นาคะตัสสะ
จาตุ
จับ จับ
จาตุ
จาตุ
ทิสสะ
ทิสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
วัจจะกุฏิง
วัจจะกุฏิง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เวชกุฏิง
เวชกุฏิง
ซุ้มประตู
ซุ้มประตู
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
หลังนี้
หลังนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ผู้มีในทิศทั้งสี่
ผู้มีในทิศทั้งสี่
ที่มาแล้วก็ดี
ที่มาแล้วก็ดี
ยังไม่มาก็ดี
ยังไม่มาก็ดี
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เวชกุฏิง
เวชกุฏิง
ซุ้มประตู
ซุ้มประตู
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
หลังนี้
หลังนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขออุทิศให้
และขออุทิศให้
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
ซึ่งมีบิดามารดา
ซึ่งมีบิดามารดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตราบุตรี
บุตราบุตรี
และครูบาอาจารย์
และครูบาอาจารย์
ถ้าดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์
ถ้าดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าหากดวงวิญญาณของท่านมีสุข
ถ้าหากดวงวิญญาณของท่านมีสุข
ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
ระวังมันตก มันก็ได้อย่างเดียว แล้วเจ้าถือสะพานไหน อันนี้เจ้าเฒ่ามานี่ แม่หมูมานี่ แม่ออกก้อนมานี่ หมดนะพี่ คิดให้แม่ ถวายเลย ครับ ถวายท่าน ยอดพวก เตรียมน้ำให้นะ เอ้ย คิดถึงแม่ เรียกของแม่นะ นี่คิดได้แล้วล่ะ
ยกมือสาธุบุญเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ สาธุบุญนำกันครับ
ขอชื่นชมอนุโมทนากับญาติโยมครับ ที่ให้ความสำคัญแก่ศาสนา ได้เสียสละปัจจัยไทยทานมาสร้างห้องน้ำ สร้างประตูโขง เพื่อเป็นสมบัติของศาสนา เป็นสมบัติของวัดวาอาวาส ในอาวาสนี้ เดี๋ยวนี้พระอาจารย์เพิ่นเป็นผู้ดูแล อาจารย์วุฒิเป็นเจ้าสำนัก เป็นประธานสงฆ์ดูแลให้เฮาไว้ อุทิศแก่พระทั้งสี่ที่ทางเพิ่นว่ามีสงฆ์ว่า พระสงฆ์เปรียบเสมือนพื้นนาสำหรับทำนา วัตถุทานของญาติโยมเปรียบเสมือนเมล็ดพืช ญาติโยมเปรียบเสมือนชาวนา เมล็ดพืชหว่านลงนาที่ดี ดินที่ดี ย่อมสมบูรณ์ ย่อมให้งอกงามสมบูรณ์ดี ทีนี้ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจมาแล้ว บำเพ็ญแล้ว อุทิศแล้ว ให้ทานแล้ว ความดีงามอันใด บุญกุศลใดที่ท่านทั้งหลาย ทั้งเจ้าภาพ และญาติโยมทุกท่านที่มาให้การถวายครั้งนี้ จงเป็นพลปัจจัยส่งเสริมให้ทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สรรเสริญทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปเตรียมตัว
สาธุ ยกมือสาธุเอาท่านผู้ชม
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทิพะกายัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต อากาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัสสะ ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะหิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะ
สาธุ ยกมือสาธุท่านผู้ชม สาธุบุญนำเด้อครับผม
เอา เดือนสักมา
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ก็สาธุบุญเด้อครับ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะ นี่แหละครับ ครับ ญาติโยมที่เพิ่นมาร่วมพิธี นี่แหละครับผม ท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวไปหยาดน้ำพี่น้องนะครับ ไปหยาดน้ำ ไปหยาดน้ำนำกัน เอาหยาดน้ำนะท่านผู้ชมนะครับ หยาดน้ำสาธุบุญเด้อ สาธุบุญกุศลนี้นะครับ ที่ลูกหลานได้ทำ ขออุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับผมนะครับ อุทิศบุญให้ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผม มารับส่วนบุญที่ลูกหลานที่ได้ทำเด้อ สาธุนะครับ ยกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พิธีก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับ ได้สร้างบุญเฮ็ดบุญนำกันนะครับผม ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องน้ำก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผม ก็ถือว่ามื้อนี้นะครับ ถวายห้องน้ำนะครับผม เป็นที่เรียบร้อย บุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับเนาะ ครับ ปู่พระอาจารย์เพิ่นก็จะเดินทางกันกลับแล้วนะครับ <laughs> ครับ เอาพาไปชมห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะพี่น้องนะครับ สาธุบุญนะครับ เอาพามาชมห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ พิธีเรียบร้อยแล้วครับผม ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ สาธุบุญนะครับผม กับเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเด้อครับ มื้อนี้ก็สำเร็จลุล่วงบุญไปด้วยดีนะครับผม ขอบคุณนะครับ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับผม สาธุบุญครับนะครับผม เพิ่นก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาพ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ